วันนี้เราจะมาทำไอติมจากเยลลี่แบร์กันนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมคือเยลลี่รสต่างๆตามชอบเลยครับ เมื่อเราได้เยลลี่แล้ว เราก็ไปเตรียมวัตถุดิบอื่นๆกันครับ ก็คือสไปร์ ผมใช้สไปร์เพราะว่ามันจะได้เห็นสีของเยลลี่กันครับ เทใส่เหยือก เตรียมพิมพ์ ใส่เยลลี่ แล้วก็เทน้ำสไปร์ลงครับ นำไม้ไอติมเสียบลงไป นำไปเข้าช่องแช่แข็งอย่างน้อยหกชั่วโมงครับ เสร็จแล้วครับ หอมหวานอร่อย แต่ว่าอย่าทานเยอะนะครับ เดี๋ยวฟันผุ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ วันนี้
เราจะมาทำ
ไอติม
ไอติมแตงตี้
ถึงเวลาที่เรารอคอยแล้ว
ใช่
แทนแทน
อยากเล่นอากาศดึกขัง
ไอติมของเรา
แทนแทนแทนมาแล้ว
ขาดึงดัก
โอเค เดี๋ยวเราจะจุ่มลงไปในโถน้ำนะ
เดี๋ยวเรา เถอะดูกันเถอะ นี่แล้วก็ค่อยๆดึงออกมาครับ ดึงกันเลยนะครับ เราต้องค่อยๆดึงไว้
อ่ะ
ของผมหัก
โอเค อ่ะวางไว้ วางไว้ไม่อย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน
แต่หนูยังไม่อัดเดหนูอัดนิดเดียวเอง
แก้มใส่ตรงนี้
เฮ้ยอันนี้เต็มเลยอะค่ะ
สวยไหมโชว์หน่อยโชว์หน่อยอ่ะไหนเต็ม
อันนี้สวยเลยค่ะ
นะครับมัน
เด็กกับหนูน้ำหนักกันค่ะ
คือมันจะคว่ำ
ขอดิ้งก่อนได้ไหม
มันจะคว่ำ
อันนี้ขึ้น
คะ
ยังไม่ได้ค่ะ อันนี้ก็เต็มอ่ะโอเค
มันจะคว่ำเลย
ดิ้งก่อนนะคะ
อ่ายังเอามาใส่ก่อนค่ะ
เฮ้ยจะหักครับคุณจะหัก
เอาเร็วๆเร็วๆเดี๋ยวมันหักลูก โอเค
เดี๋ยวเรา
อ่า เสร็จแล้ว
พี่กาว
อะไรคะ
ยังมาดิ้งไอติมกันไหมไอติมที่ดำมาก
ไม่เอาพี่ไม่อยากกินพี่กลัวฟันผุ
นั่งดิงกองเดียวได้เลยอืมอร่อยมากเลย
อืมถ้ากินไอติมแบบนี้ก็ฟันผุหรอก
มันเบื่อหรอกมันอร่อยมากเลยนะ
ไปดีกว่า
ชื่นใจยัง ไม่กล้าบอกว่าจะทำให้เป็นบุก เดี๋ยวเราไม่บวกบังเลย บอกแล้วเอาดังไปเด็บดีกว่า
โอ้ย
อุ้ยบวกบังลังได้เยี่ยมพี่ก้าดีกว่าพี่ก้าวเอาค่ะ
มาแล้วค่ะ
พี่ก้าหนูบวกบังค่ะ
สงสัยเพราะหนูกินเยลลี่กับไอศครีมใช่ไหม
ไม่ไปแล้ว
โอ้ยอย่างนี้ต้องไปหาหมอไปแล้ว ต้องลาไปไปไป
เหนื่อยค่ะ รักโอ้ยบวกบังโอ้ยบวกบังมาด้วยเลย
เอาคนไข้ของข้าเป็นไรคะ
หนูหนูบวกบัง
ขึ้นเตียงเลยค่ะเร็ว ไปทำอะไรมาคะถึงได้ปวดฟัน
โอ้พ่อหนูกินไอติมเดงดี้ไงคะ
กินเยลลี่เหรอคะ ไหนดูเลยค่ะอาปาก เฮ้ยฟันโผล่ ถอนฟันกันนะคะ อย่างแรกต้องฉีดยาชาก่อนเลย ไหนดูสิ โอเคได้เสร็จแล้วค่ะ เจ็บไหม ครั้งนี้หมอถอนฟันให้แล้ว ครั้งหน้าห้ามกินลูกอม ห้ามกินน้ำอัดลม เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
เดี๋ยวคุณหมอจะดูของรางวัลหน่อยนะว่ามีอะไรให้ไหม
มีอะไรคะ
เอาของเล่นนี้ไปเลยค่ะคุณหมอ ของเล่นคุณหมอสุดดื้อแล้วก็มนุษย์ต่างดาวค่ะ